สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better กับรายการหุ้นฮ้อนนะครับ วันนี้ก็จะเป็น COTTO นะครับในวันที่ หก เดือน เจ็ด หกสี่ นะครับ COTTO ทำอะไรก็ทำกระเบื้องต่างๆนะครับ กระเบื้องลายไม้กระเบื้องสีสันหลากสไตล์นะครับ แผ่นปูพื้นแล้วก็พวกพลังงานทางเลือก กับแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็บริการติดตั้งนะอืมซึ่งงบการเงินของ COTTO นะครับ อัตรากำไรเยี่ยมมากนะ เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ น่าสนใจมากนะครับพอดู Net Profit Analysis ปรากฏว่ากำไรเติบโตนะ เติบโตนั่นหมายความว่าถ้าเทียบ สี่ quarter เนี่ยมีโอกาสเติบโตรวมเป็นเท่าไหร่ประมาณ หก เจ็ดร้อย ล้านได้นะครับ ถ้าเทียบจากปี หกสาม นี่ สี่ร้อยยี่สิบ ล้าน ปี หกสี่ คาดว่าน่าจะ หกร้อย ล้านนี่ก็โตนะครับ มาดูกราฟเทคนิคนะครับ ตอนนี้ก็เมื่อวานมีแรงซื้อขายเข้ามาอย่างรุนแรงนะครับ มีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ สามบาทยี่สิบห้า สามบาทห้าสิบ ตามลำดับนะครับ คนที่ ยังไม่มีของ หุ้นตัวนี้น่าสนใจครับ